ห็นอ่ะ คนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วเป็นตัวเท่าเหาอ่ะตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาไม่อยู่นะ
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ทุเรียนนี้เจอปัญหาโรคอะไรบ้างครับ
เพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
เพลี้ย จักจั่นกินใบอ่อน
เพลี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้ง
แล้วหลักๆ คือตอนออกดอกตอนลูกเล็ก ๆ เพลี้ยไฟแล้วจะทำให้หนามจีบ ถ้ามันมียาตัวที่เอาเพลี้ยไฟอยู่ ทุเรียนจะไม่เป็นหนามจีบ ทุเรียนจะสวยมาก
ใช้แมกม่าผสมกับตัวกำจัดแมลงแล้วที่สวนของพี่เป็นไงบ้างครับ
เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอ่ะถือว่าโอเคโอเคจริง ๆ ตัวนี้โอเคค่ะเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วเอาจริง ๆ ไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
ครับ
ใช่ที่ผ่านมายาท้องตลาดมันเอาไม่อยู่
ถ้าไม่ฉีด3-4 วัน
มันเอาไม่อยู่จริง ๆ นะ
ยอดพวกนี้เนี่ย
กินเกลี้ยงประโยชน์มัน
ของคุณพี่ประกอบนี้เจอเพลี้ยอะไรบ้างครับ
เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยไก่แจ้หายหมด
แต่ก่อนต้นนี้ถามนิดนึงว่าสภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมอง
ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยทรุดโทรมมาก
ทรุดโทรม
มากเลยแทบเอาคืนไม่ได้อ่ะ เนี่ยผมมาเจอแมกมาปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ย มันยังฟื้นชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะ
สลัดทิ้งแล้วก็ใบไม้มันขึ้นมาติดใจเลยผมก็สั่งรอบสองเลยฉีดแล้วเป็นสิ่งที่พอใจเลยแหละ รักใบอ่อนมาดี
รับใบอ่อนดี
ครับแมลงไม่มี
ดีมากมากเลยนะครับ ยาตัวเนี้ย
แต่พอเอาแมกมามาใช้
มาเยี่ยมเลย ดีมากๆเลยโอ้โหดีใจมากเลยที่เจอยาตัวเนี้ย
เราฉีดไปเวลาแห้งปั๊บมันก็เกือบทั้งใบเลยแล้วพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราก็เห็นดูตอนเช้านะตอนเย็นตอนเช้าอะไรเนี่ย
ตายติดใบ
ก็ตายติดใบ
ไม่ได้ใช้แมกมานะยอดขนาดเนี้ยเพลี้ยมาเกาะแล้ว
เหรอฮะ
แล้วหนอนก็มาม้วนใบแล้ว
ครับ
ใช้แมกมาแล้วเนี่ยหาย
หายเลยใช่ไหมใบมันด้วย
ยอดเลยอย่างเงี้ยยอดใหม่ดีฮะใบยาวใหญ่ดีดูได้เลยนะใบอ่อนๆยังไม่มีตัวเลยก็ฉีดบ่อย
เหรอ
ถามเราผมฉีดอาทิตย์ละครั้งเพลี้ยที่เจอก็เป็นพวกเพลี้ยจักจั่น
เพลี้ยจักจั่น
แล้วก็เพลี้ยไฟไอ้ที่ว่าทำให้เป็นไอ้หนาเป็นก้านอ่ะ
อ๋อ
เป็นก้านทูบอ่ะจะเป็นอย่างนั้น
ตัวนั้นแรงใช่ไหม
ตัวนั้นแรง
ครับ
แต่พอหลังจากใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงแล้วไม่มีเลย
เพลี้ยไฟก็หายไปนะเพลี้ยจักจั่นก็ไม่ค่อยมีครับแมลงก็ไม่เห็นลงไอ้พวกเพลี้ยไฟอะไรพวกนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
พอเพลี้ยไฟมันยังสะอาดดีอ่ะมองแล้วดีอ่ะผมอยากจะใช้ไปเรื่อยๆ
โอ้โหเจ้าของยังโอ้โหเลยเนี่ย
เจ้าของโอ้โหเลยเหรอ
ไม่เคยมาดูที
ทั้งใบเนี่ย
ดูทั้งใบอย่างเดียวครับฉีดอย่างเดียว
แล้วปุ๋ยทางดินไหมพี่
ไม่ได้ใส่ครับลองพื้นไม่ลองครับไม่ลอง
ไม่ลอง
ใส่แต่ยาพวกฆ่าเพลี้ยฆ่าอะไร ผสมกันไปถ้าไว้หมดนี่เกือบ10 โลเนี่ย
ทำมาไม่เคยหัวใหญ่ขนาดนี้สุดยอดประทับใจสุดๆเลย ปุ๋ยน้ำลาวากับแมกมาช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงครับเพราะผมใช้จริงไงแล้วเห็นหัวมันเนี่ยโอ้
ผมยังตกใจ
เลยนี่มันตกใจหัวมันเลยปีหน้าต้องปลูกระยะห่างกว่านี้นี่หัวมันชนกันหมดเลยในขนาดปีนี้
ทีนี้ผมตอบโจทย์แล้วละว่าผ่าน
ใช้ตัวนี้นี่
ตัวนี้ถือว่าผ่านมากดูลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมด
ใช้ตัวนี้นี่ยอมเลยใช่ไหม
ถ้ายอมแฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไป
มันยอมนี่คือยอมความดก
ยอมความดกมันเหนื่อย
เหนื่อยสำหรับเก็บ
สำหรับคนเก็บคนทำนะ
ไม่ใช่แต่อันนี้นะมะละกอก็งามนะดูที่มะละกอนะ
เดียวนะ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
โอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมานะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอว่ามัน
กำลังเจอว่านี่แหละมันดกมากเลยที่เคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมา5 ปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก
ทำนาปีแรก
ชาวบ้านเขาจะเชื่อว่าข้าวแบบนี้นี่
อาศัยแค่สาร2ตัวนี้ช่วยเสริมช่วยบำรุงฆ่าหนอนฆ่าอะไรฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราก็ผสม2ตัวนี้เข้าไปด้วยทุกครั้ง
คือขาดไม่ได้2ตัวนี้
ไม่ได้ซื้อแคลเซียมโบรอนมาฉีดให้เข้าต้นแข็งแรงไม่ล้มอันนี้ผมไม่ได้ซื้อครับ
มองผลผลิตมันดีกว่าเดิมมันก็ไม่น่าจะเชื่อเลยเนี่ย
ครับ
พอฉีดไป2เที่ยวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน ล้นหลามไปหมดดูดอกดูใบมันนี่มันจะสดชื่นกว่าก่อน
ใช้มาหลายตัวแล้วจนจะไม่ทำแล้วทุเรียนคงจะเลิกละเลิกเอาทุเรียนไม่เอา
แต่พอมาเจอแมกม่ามาฉีด
ดีมากที่สุดใช้แล้วภูมิใจ
เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้เยอะหรือแมลง
เยอะฉีดอะไรยาตัวไหนมาก็ไม่อยู่
ฉีดมาหลายยาแล้วลองมาหลายยาแล้ว
ลองมาหลายยาแล้วไม่อยู่
จริงนะ
จริงๆผมถอดใจเลยนะ50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
หลังจากใช้แมกม่าผสมกับยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงแล้วแมลงเป็นยังไงบ้าง
ฉีดหนแรกก็ยังมีอยู่ฉีดครั้งที่สองก็
ครั้งที่สอง
ก็ดูไปดูมาประมาณสัก4 วัน 5 วันก็มาดูก็มันถอดยอดมาก็ไม่มีอ่ะ
ครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเพลี้ยแมลงเลย
ไม่มีเลย
หลังจากฉีดครั้งที่สองมาจนถึงวันเนี้ยกี่วันแล้วฮะ
น่าจะเดือนกว่านะ
อยู่ที่นานขนาดนั้นเหรอพี่
น่าจะเดือนกว่า
คือแต่ก่อนนี้กี่วันฉีด
10 วัน
ไม่ใช่โกหกกันนะเดือนกว่าเนี่ย
10 วันตอนที่มันที่เพลี้ยลงเยอะๆนะ10 วันใช้แมกม่าเยี่ยม
หลังจากเอาแมกม่ากับปุ๋ยน้ำลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดนี่ส่วนพี่เป็นไงพอใจไหม
ดีมากเลยค่ะแต่ที่แมลงนี่จะไม่มีแต่เราภูมิใจมาก บอกตรงๆภูมิใจจริงๆที่ป้าทำเองได้ 80,000 ใช่ปะ
ครับ
ปีแล้วพันล้านสาม
โอ้จาก 80,000
ใช่
ขึ้นเป็นล้านกว่า
ใช่ปีแล้วเนี่ยล้านสาม
ถ้าไม่มีแมกม่ามาผสมมาฉีดต้นทุเรียนก็คงไม่เห็นสภาพนี้หรอกครับมันจะใบมันจะแห้งกรอบเพลี้ยมันลงยาเฉยๆเอาไม่อยู่อยู่ตามบางส่วนบางกิ่งบางก้านไม่ทั่วต้น
ทั้งที่เราฉีดจนทั่ว
ใช่ใช่พอได้ตัวนี้มามันเหมือนแบบได้ทั้งต้นได้หมดทั้งใบทั้งต้นเท่าที่เห็นอย่างที่เห็นเราที่เห็นเนี่ย
ว่าได้ 100% เลย
ใช่ใช่เนี่ยสวยอย่างที่สวยทุกต้นหลังจากที่ผสมแมกม่าผสมฮอร์โมนผสมยาฆ่าแมลงอะไรรวมกันในถังฉีดแล้วก็ทำให้ยาฮอร์โมนยาฆ่าแมลงที่เราผสมในถังเดียวกันอ่ะมันกระจายได้ทั่วต้นถึงทุกก้านเข้า